อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมโยธิน ยะก๊บครับ อุมัรนี่เขาเป็นเด็กเล็กๆฟันเขาไม่ขึ้นไง อ่านี่จะมีคือฟันเขาเนี่ยยังไม่ขึ้นเขาเขาชื่อเล่นเขาชื่อการ์ตูน อ่าแล้วการ์ตูนเนี่ยเมื่อไหร่ฟันจะขึ้นเมื่อไหร่ฟันจะขึ้นอันนั้นเราไปจัดรายการกันที่สวนมิตรสักวันอุ้ยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนู่นนะก็ก็ความผูกพันเยอะ มากมายรู้หมดอ่ะเขารู้นิสัยเพราะเขาจะเป็นคน เรียบเรียบเรียบร้อยตาแก่ใจตีตีเป็นเด็กน่ารักขาวๆคนนึง นะอุมานี่สิบแปดปีเหรอ
สิบแปดปีแล้วฮะ
อ่าแล้วผมไม่ไปสามสิบปีไปแล้วเหรอเนี่ย มากกว่านะ งานนี้พลาดไม่ได้ผมตั้งใจอยากจะไปช่วยน้องเขานะครับที่กรุณาให้เกียรติที่จะไปร่วมงานกันในวันนั้นท่านผู้ฟังถ้า ยังเห็นความสำคัญกับวิทยุทรานซิสเตอร์ที่เป็นตัวจุดประกายของความเข้าใจอิสลาม เชิญชวนให้คน ถือศีลอดสุนนัตเชิญชวนให้คนคุมฮิญาบนะครับมุสลิมเมื่อก่อนไม่คุมฮิญาบนะใช่ไหมนั่นน่ะพ่อเขาเนี่ยแหละเป็นคนรณรงค์แจกฮิญาบ นะครับนั่นคืออีกหนึ่งรายการเพราะฉะนั้นสำคัญนะกับรายการในวันที่จะพบกันส่วนสิ่งที่จะมีประโยชน์ก็ไปฟังในงานแล้วกันนะครับอย่าลืมวันที่เก้าสิงหาคมนะครับด้วยรักและศรัทธานึกถึงเก้าสิงหานึกถึงด้วยรักและศรัทธาครับ
วันครอบครัวด้วยรักและศรัทธา วันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหา ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงละหมาดอิชา สอบถามข้อมูลที่ฝ่ายประสานงานคุณอับดุลฮาลีม ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด เก้า